สวัสดีค่ะ อยู่กับวไลรักษ์พรรณไม้อีกแล้วนะคะ และวันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆในการปลูกบอนสีมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาปลูกบอนสี อย่างไรให้เป็นทรงกอในเวลา อันไม่นานนะคะ คือถ้าผ่าชิ้น ก็จะเป็นกว่าจะได้ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ห้าหก เดือนกันเลยทีเดียว นี่ถ้าจะให้เป็นทรงกอแบบนี้ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ห้าหก เดือนเลยนะคะ ถ้า ถ้าเพื่อนๆเอาไปผ่า ไปผ่าหัวนะคะทำหัวชิ้นเล็กๆกว่าจะงอก กว่าจะแยกกว่าจะโตเป็นกอแบบนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้สวยแบบนี้เลย ง่ายมากค่ะ โดยการ ผ่าหัวเหมือนกันค่ะ แต่ว่า เป็นการ หั่น หั่นนะคะ หั่นครึ่ง ผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่งอย่างลักษณะบอนสีนี้นะคะ ถ้าบอนสีเพื่อนๆมาเป็นแบบนี้ คือเขาลงหัวไปแล้ว แล้วจู่ๆ ก็งอกมาแล้วแบบนี้ ถ้าไม่อยากจะผ่า ถ้าเพื่อนๆผ่าก็ผ่าได้นะคะ แต่ถ้าไม่อยากจะผ่า เราแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ ให้ เอาหัวขึ้นมา ถ้ามีจอมอย่างนี้แล้วง่ายมาก แล้วก็จะเกิดได้เร็วด้วยค่ะ เอาหัวขึ้นมาแล้ว ให้ตัดครึ่งระหว่าง ครึ่งก้นล่างกับครึ่งครึ่งครึ่งของยอดข้างบนนะคะ ครึ่งครึ่งเลย แล้วก็นำไปชำ ชำใส่กระบะแบบนี้เลยนะคะ นี่ใส่กระถางแบบนี้เลย อันนี้เรายังไม่ได้ย้ายเลยนะคะ อันนี้เป็นแรกๆที่เราทำเลย เราแบ่งครึ่ง อันนี้เป็นครึ่ง อันนี้เป็นครึ่งยอดนะคะ ครึ่งยอดเนี่ย ครึ่งยอด แตกออกมามีทั้งหมดสามต้นนะคะ ครึ่งยอดมีสามต้น งอกขึ้นมาสามต้น อันนี้คือ อีกครึ่งของทาง ทางก้น ก้นหัว ก้นของบอนนะคะ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ก้นบอนนั่นแหละเนาะ หัว หัว หัวล่างบอนนะคะ อันนี้ครึ่งล่าง ครึ่งล่างที่ผ่าออกไป ครึ่งครึ่งกัน อันนี้ก็มีสามต้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นสามต้นที่สวยงามมาก สามต้นนี้ นี่สวยมากเลยค่ะ ใช้เวลาเพียง สี่เดือนค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย สี่เดือนได้สวยขนาดนี้เลยนะคะ สี่เดือนแบบ คือผ่าแล้วก็ ผ่าครึ่งแล้วก็ชำใส่ไว้ใน ดิน ดินปลูกนั่นแหละค่ะ ชำไว้ เอาฝังลงไป ให้ พอดีกับเอาดินให้กลบพอดี ไม่ต้อง ไม่ต้องกลบให้มิดนะคะ ให้พอดีกันกับหัวที่เราผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้ในตู้ ตู้โวต ตู้อบบอนสีเลย หรือไม่งั้นก็ วางไว้ที่ร่มๆตรงไหนก็ได้ค่ะ เนี่ยประมาณ ไม่ถึงเดือนเขาก็จะเริ่มแตก แตกหน่อ แตก ตาออกมานะคะ แต่นี่ ใช้เวลาสี่เดือนค่ะ เป็นขนาดนี้เลย ตอนนี้ เราจะไม่ ทำการผ่าชิ้นหัวเยอะนะคะ เพราะว่า มันล้นล้นเราไม่สามารถที่จะ แยกปลูกไหวนะคะ มันเยอะมากตอนนี้ อันนี้เป็นบอนที่เหมือนคนจะ ไม่ค่อยจะนิยม ชมชอบเท่าไหร่แล้วค่ะ อันนี้คือบอนสีฮองเฮานะคะ คนเริ่มมีกันเยอะแล้ว เราก็ เอามาปลูกเป็นทรงกอดีกว่าค่ะ จะสวยงามมากๆ จะทรงคุณค่าเพิ่มขึ้นอีกเลยนะคะ ความงามน้องก็จะได้อยู่กับเรานานแสนนานเป็นทรงกอแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เราก็เตรียมตัวที่จะย้ายออกจากกระถางเล็กแล้วนะคะ อันนี้กระถางเล็กไปแล้วค่ะ น้องสวยมากฮองเฮาของเรา นี่จุดจุดสังเกตฮองเฮาเป็นแบบนี้นะคะ จะมีจุดขาวๆอยู่ตรงนี้ตรงสะโพก ตรงข้างสะโพกตรงนี้ตรงผายๆวันนี้เขาเรียกว่าสะโพกนะคะ สะโพกของบอนสี อ่าเนี่ยจะมีจุดขาวๆเขาให้ดูจุดสังเกตตรงนี้ค่ะ คือถ้าเป็นแบบนี้คือ ฮองเฮานะคะ เนี่ยลักษณะก็จะเหมือนกันหลายตัวนะคะ ระหว่างมีฮองเฮา มีนาคราช มีโอ้โหเยอะแยะไปหมด คล้ายๆกันแบบนี้นะคะ แต่อันนี้คือฮองเฮาเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เห็นจุดเลย โอ้มีเหมือนกันนี่ไง นี่ก็เห็นจุดแล้ว นี่คือจุดสังเกตของฮองเฮานะคะ เพื่อนๆจัดการอย่างที่เราได้บอกไว้ข้างที่ผ่านมาเลยนะคะ คือจับหัวขึ้นมา ผ่าครึ่ง หั่นครึ่ง ครึ่งบนก็ครึ่งล่าง แล้วก็เอามาชำลงในดินปลูก ให้ดินเสมอกันกับหัวนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้ในร่มหรือในตู้อบบอนสีก็จะทำให้งอกไวค่ะ ถ้ามีตู้อบนะคะ จะงอกไวมาก แค่นี้เองค่ะ ก็จะได้บอนสีที่เป็นทรงกอให้เราได้ชื่นชมความงามแบบ สวยๆไปเลยภายในเวลา สามสี่ เดือนเองนะคะ นี่ค่ะ ง่ายมากใช่ไหมคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ